สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับข้าวปั้น วี เอ็น นะครับ แล้วก็อยู่กับ Path of Exile สามจุดหนึ่งหนึ่ง นะนะครับ ที่ผมคอมเมนต์ไว้เมื่อช่วงสายๆหน่อยนะครับว่าเดี๋ยววันนี้จะพาไปสวนนะครับ แล้วก็ทั้งสวนเนี่ยนะครับเลเวลสี่หมดเลยนะนะครับ แบบสุดลูกหูลูกตากันเลยทีเดียวทีเดียวเชียวเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเก็บเกี่ยวนะครับ ดูซิว่าวันนี้เราจะได้อะไรบ้างนะครับ แล้วเราจะได้ของดีไหมนะครับ วันนี้นะนะครับตามสัญญาเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ อาจจะมีการวางมวยเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ เพราะว่า มีการเก็บเกี่ยวด้วยนะครับไปเราไปสวนกันครับ ลุย ไปเลย เอาละนะครับ ท่านผู้ชมก็เห็นสวนผมแล้วนะครับ นี่นะครับ ยิ่งกว่าเลเวลสี่อีกนะครับ เพราะว่า เนี่ยนะครับ เราปลูกไว้เยอะมากเลยนะครับ และมีบ่อน้ำข้างๆด้วยนะครับ ผมใช้ เอ็น พี ซี ช่วยสร้างด้วยนะ <laughs> นะครับถ้าถ้าใครตั้งใจดูนะนะครับ ขอ ขอประทานอภัยด้วยนะครับ เห็นไหมครับ สับปะรด สับปะรดนะครับ สับปะรดนะครับ เราเก็บเกี่ยวก่อนนะครับ นี่ตามสัญญาครับ ผมพามาเก็บเกี่ยวจริง ๆ นะครับ นี่พามาเก็บเกี่ยวจริง ๆ นี่นะครับ เก็บแม่งเลยครับ นี่ครับ นี่คือฟาร์มของผมเนี่ยนะครับ เกินเลเวลสี่ด้วยนะนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันแป๊บนะครับ ถ้าใครตั้งใจดูนะนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ จึกจึกกึ้งนะครับ ขออีกทีนึงนะครับ จึกจึกกึ้งนะครับ กึกกึกกึ้งนะครับอ่าน้ำมันนะครับ ครบแล้วนะครับ นะครับ จริง ๆ ก็ไม่มีอะไรทำหรอกครับ อยากทำคลิปนะครับ แบบกวนประสาทชาวบ้านเขาบ้างนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ยิ่งกว่าเลเวลสี่อีกนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ โอ้โหบล็อกเคอรี่นี่ ใหญ่เท่าตัวเลยนะครับอ้อ สวยไหมนะครับ สวยผมสวยไหมนะครับ ก็ภรรยาผมเล่นนะครับ ก็เลยแบบเอามากวนตีนชาวบ้านก่อนนะครับ ด้วยความว่าไม่มีคลิปจะลงนะครับ ไม่มีคลิปจะทำนะนะครับ นี่ครับ จะเก็บเกี่ยวสวนไหนนะครับ บอกผมได้เลยนะครับ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมไม่เห็นนะครับ คอมเมนต์กันมาเรื่อยๆครับ คอมเมนต์กันมาเลยนะครับ ผมไม่เห็นแน่นอนครับ <laughs> เมื่อเช้าเล่น พับจี ครับ วันนี้มากวนตีนอีกคลิปนะนะครับ นี่ครับ เก็บเกี่ยวให้ดูเลยนะครับ เห็นไหมครับ บอกแล้วครับโธ่สวนผมเนี่ยนะครับ ยิ่งกว่าเลเวลสี่อีกนะครับ มีหมูนะครับ มีแพะ มีทุกอย่างครับ เนี่ยนี่ครับ สุดยอดมาเลยนะครับ อลังการงานสร้างนะนะครับ นี่นะครับ คุยกับน้อง น้องม้านะครับ นี่น้องลานะนะครับ คุยเขาหน่อยไหมนะครับ ไปนะครับมีน้องม้าครับ นี่นะครับของแท้เลยนะครับ นกกระจอกเทศตกปลาไหมนะครับมีหมดเลยนะครับ เนี่ยนะครับดอกมงดอกไม้มีหมดครับเอ้าเก็บให้ดูอีกทีนึงนะครับดอกไม้ บีนะครับ เนี่ยครับ พามาเก็บเกี่ยวครับอืมเก็บเกี่ยวของแท้ อีกทีหนึ่งนะนะครับ เอออีกทีหนึ่งนะครับเอาให้หมดครับ โจ้นะครับเดี๋ยวนะครับ ถ้าใครนะครับผู้ใดสนใจนะนะครับผมมีอยู่ สองร้อยห้าสิบหก เอ็ม นะนะครับ คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มแจกนะครับคนละ M สอง M นะนะครับ นะครับยังไงก็คลิปนี้นะครับไม่มีอะไรจะทำแล้วนะครับกวนตีนกวนตีนไปงั้นแหละนะครับขออภัยณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอยู่กับน้องหมาด้วยห้องห้อง ไม่โกรธกันนะไปแล้วจ้ะ บุยบุย